Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 ตันเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง ตังเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง ตังเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง ตันเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง ตังเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง ตันเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง ตันเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง ตังเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง ตันเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง ตันเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง ตันเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง ตันเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง ตันเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง ตันเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง ตันเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง ตันเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง ตันเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง ตันเม สะทีโก มังสุเรโส อะ ปะนาปะสุ สุปิ อะทะสิ ติ ปุวิสิ เว กุโก กะโค นะมามิหัง สาธุ สาธุ สาธุ